The world on this day.
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์เทิดทูนวีรกรรมของทหารตำรวจและพลเรือน ซึ่งเป็นผู้กล้าหาญของชาติที่ได้เสียชีวิตไปในระหว่างการรบ ในกรณีพิพาทระหว่างไทยกับฝรั่งเศส เรื่องการปรับปรุงพรมแดนไทยกับอินโดจีนและฝรั่งเศส เหตุการณ์ดังกล่าวย้อนหลังไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม สมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ประเทศไทยได้เรียกร้องดินแดนคืนจากฝรั่งเศส ซึ่งฝรั่งเศสก็ได้เร่งรัดให้ทำสัตยาบันไม่รุกรานฝรั่งเศสเป็นการตอบแทนตามที่ได้เคยทำสัญญาไว้ โดยสัญญาดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้เมื่อแลกสัตยาบันกันเรียบร้อยแล้ว รัฐบาลไทยก็ได้ให้คำตอบว่าจะยินดีทำตามหากฝรั่งเศสยกดินแดนหลวงพระบางปากเซทางฝั่งขวาของแม่น้ำโขงที่ยึดไปเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คืนให้กับราชอาณาจักรไทย และทำการปักปันเส้นเขตแดนในลำน้ำโขงให้เรียบร้อย นอกจากนี้ต้องรับประกันว่าจะยกประเทศลาวซึ่งเดิมเป็นอาณาจักรของประเทศสยาม คืนให้แก่ราชอาณาจักรไทยด้วย หลังจากที่พ้นจากการปกครองของฝรั่งเศสแล้ว แต่ฝรั่งเศสตอบปฏิเสธข้อเสนอนี้ ดังนั้นจึงเกิดเป็นกรณีพิพาทขึ้น และทวีความรุนแรงมากขึ้น เมื่อฝรั่งเศสทำการทิ้งระเบิดที่จังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม โดยทางรัฐบาลไทยได้ตอบโต้โดยการทิ้งระเบิดเช่นเดียวกัน จึงเป็นเหตุให้เกิดการปะทะด้วยกำลังทหารและอาวุธ จนกระทั่งรัฐบาลญี่ปุ่นได้เข้ามาไกล่เกลี่ยกรณีพิพาทนี้ให้ยุติลง โดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อประชุมทำสัตยาบันสันติภาพที่กรุงโตเกียว ฝรั่งเศสตกลงยอมยกดินแดนหลวงพระบางฝั่งขวาของแม่น้ำโขง นครจำปาสักกับที่ท่าสามเหลี่ยมฝั่งขวา และอาณาเขตมณฑลบูรพาเดิมให้กับราชอาณาจักรไทย ผลจากกรณีพิพาทในครั้งนั้นทำให้ราชอาณาจักรไทยสูญเสียชีวิตของทหารตำรวจพลเรือนจำนวน ห้าสิบเก้า นาย ซึ่งมีชื่อจารึกอยู่บนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สำหรับอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ พลเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาเป็นผู้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ และจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้ทำพิธีเปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า สถาปนิกผู้ออกแบบอนุสาวรีย์คือหม่อมหลวงปุ่มมาลากุล
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.